สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับทีมงานธานยานยนต์นะครับวันนี้เราก็จะมีนะฮะ เทคนิคดีๆนะครับมาแนะนำนะครับเพื่อนๆผู้ใช้รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ทุกท่านนะครับ แฟนเพจนะครับของธานยานยนต์หลายท่านก็อาจจะทราบดีนะครับว่าการบำรุงรักษารถ Honda เนี่ยนะครับเขาทำกันยังไงนะครับแต่ก็จะมีอีกหลายท่านนะครับที่ไม่ได้ทราบข้อมูลหรือนะฮะบางท่านอาจจะไม่ได้ใส่ใจในการบำรุงรักษารถสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะทางพวกเราทีมงานธานยานยนต์จะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ออกรถจักรยานยนต์ Honda จากเราไปนะครับท่านจะได้สมุดคู่มือ การรับประกันคุณภาพเล่มนี้นะครับไปด้วยนะฮะ ในสมุดคู่มือเล่มนี้นะครับเขาจะบอกระยะมาตรฐานนะครับที่จะให้ท่านเนี่ยนำรถกลับเข้ามาตรวจเช็คนะครับ ในหน้าประมาณหน้า 12 หน้า 13 นะครับเขาก็จะเป็นตารางให้นะครับแต่ก่อนที่จะลงไปดูตารางนะครับผมจะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆก่อนว่าในตารางเนี่ยเขาจะใช้โค้ดย่อเป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับประกอบด้วย ตัว I นะครับตัว I เนี่ยความหมายของมันก็คือการตรวจเช็คทำความสะอาดปรับตั้งหล่อลื่นหรือเปลี่ยนใหม่ถ้าจำเป็นนะครับ ส่วนตัว R เนี่ยนะครับความหมายของมันก็คือเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนนั้นใหม่นะครับแล้วก็ส่วนตัว C เนี่ยนะครับความหมายของมันก็คือทำความสะอาดนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนตัว L เนี่ยนะฮะความหมายของมันคือการหล่อลื่นนะครับ และมันยังจะมีดอกจันนะครับอีกหัวข้อหนึ่งนะครับดอกจันเนี่ยนะฮะมันจะเป็นหัวข้อการตรวจเช็คฟรีนะครับที่ศูนย์บริการเนี่ยเขาจะเช็คจุดนั้นนะครับให้ท่านฟรีนะครับโดยที่ไม่คิดค่าแรงนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพา เพื่อนๆทุกท่านนะครับไปดูการตรวจเช็ครถนะครับที่ระยะ 12,000 กิโลนะครับในตารางมาตรฐานมีอะไรบ้างนะครับนะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะฮะอย่างตารางมาตรฐานที่ลดระยะไมล์นะครับขึ้นอยู่ที่ 12,000 กิโลนะครับก็จะมีการ I นะครับที่ท่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็คือทำการตรวจเช็คนะครับแล้วก็นะฮะ ทำการ I ที่การทำงานของคันเร่งนะครับนั่นก็คือตรวจเช็ค การทำงานของคันเร่งนะครับว่าระยะฟรีเป็นยังไงมาตรฐานอยู่ไหมนะครับแล้วก็จะมีนะฮะ R อยู่ที่หัวข้อหัวเทียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงคำว่าหัวเทียนนะครับที่ช่องตารางที่คำว่า R เนี่ยก็คือจะต้องเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่นั่นเองเพราะนั้นเนี่ยระยะ 12,000 กิโลเนี่ยจะต้องเปลี่ยนหัวเทียนหัวใหม่เข้าไปนะฮะนะครับแล้วก็ I อีกหัวข้อหนึ่งก็จะเป็นระยะห่างวาล์วนะครับระยะนี้ 12,000 กิโลก็ต้อง I นะครับเพื่อ I ก็คือตรวจเช็คนะครับแล้วก็ R อีกหัวข้อหนึ่งนะครับคือต้องเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับนั่นก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ 12,000 กิโลระยะตรวจเช็คนะครับ R น้ำมันเครื่องก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะฮะแล้วก็จะมี C ด้วยนะครับในช่องที่ 12,000 กิโลนะครับก็จะเป็น C ที่หัวข้อนะฮะC คือทำความสะอาดหัวข้อตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องนะครับนะฮะระยะ 12,000 กิโลเนี่ยเขาก็จะ ทำความสะอาดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวกรองน้ำมันเครื่องนะฮะตะแกรงกรองแล้วก็ตัวกรองนะครับก็ควรที่จะ C ด้วยกันนะครับในระยะนี้นะฮะแล้วก็ บรรทัดต่อมานะครับเขาก็จะ I นะครับรอบเดินเบานะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นเวฟ125เนาะที่ผมหยิบขึ้นมานะครับเขาก็จะมี L แล้วก็ I นะครับทุกๆ500 กิโลนะครับหรือว่า300ไมล์นะครับนะฮะ L ก็คือเป็นการหล่อลื่นนะครับหล่อลื่นโซ่นั่นเองนะครับน้ำมันเบรกนะครับ I นะครับระยะนี้นะฮะแล้วก็การสึกหรอของผ้าเบรกนะครับก็คือ I นะครับตรวจเช็คนะครับระยะนี้นะครับแล้วก็ I ที่ระบบเบรกต่างๆนะครับนะฮะเมื่อทุกท่านนะครับทราบแล้วว่าระยะนี้นะครับเราควรจะ ดูแลอะไรนะครับระยะนี้นะครับเราควรที่จะเปลี่ยนอะไรนะครับนะก็จะเป็นเทคนิคดีๆนะครับที่สำหรับผู้ใช้รถที่จะรู้เลยนะครับว่ารถเราถึงระยะกิโลแล้วควรจะเปลี่ยนอะไรหรือควรจะ ซ่อมบำรุงอะไรนะครับก็นะฮะก็วางแผนการซ่อมนะครับหลายท่านก็อาจจะรู้อาจจะทราบนะครับแล้วก็หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็นะฮะ ทางธานยานยนต์ก็จะมีเทคนิคดีอย่างเงี้ยนะครับมาแนะนำนะครับเพื่อนๆผู้ใช้รถทุกท่านให้ทราบกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ